แนวคิดเกี่ยวกับความขัดแย้งได้พัฒนามาจากอดีตถึงปัจจุบัน แนวความคิดเดิมที่ยอมรับว่าเป็นแบบฉบับ หรือเป็นแนวคิดชั้นคลาสสิก ได้แก่
แนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์เชื่อว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งมาจากเศรษฐกิจ ระหว่างความขัดแย้งระหว่างกลุ่มเกิดขึ้นเพราะแต่ละกลุ่มมีความสนใจทางเศรษฐกิจตรงข้ามกัน จุดเน้นในความคิดของคาร์ล มาร์กซ์อยู่ที่เศรษฐกิจ การต่อสู้ของชนชั้น ธรรมชาติของการแข่งขันแสวงหาประโยชน์
แนวคิดของแม็กเวเบอร์ ความขัดแย้งเป็นผลมาจากการมีทรัพยากรหรือรางวัลอย่างจำกัด ซึ่งการที่คนหนึ่งได้รับทำให้อีกคนหนึ่งไม่ได้รับ การที่คนหนึ่งสามารถบรรลุความปรารถนาของตนเอง ในสภาพที่มีทรัพยากรอย่างจำกัด เวเบอร์ถือว่าการแข่งขันเป็นรูปแบบหนึ่งของความขัดแย้ง ในการแข่งขันนั้นจะมีกฎหรือกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับ การชนะหรือการได้รางวัลหรือประโยชน์ ไม่ใช่การทำลายล้างคู่ต่อสู้
แนวคิดของเกิร์กซิมเมล ความขัดแย้งเป็นปฏิสัมพันธ์รูปแบบหนึ่ง ที่เกิดขึ้นในกลุ่มเฉพาะสมาชิกในกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายแสดงให้เห็นถึงลักษณะความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายนั้น โกรธ เกลียด อิจฉา ซึ่งโดยมากเกิดขึ้นเพราะพฤติกรรม
แนวคิดของมอสคาเป็นความขัดแย้งระหว่างบุคคลกับบุคคล หรือระหว่างกลุ่มกับกลุ่ม เป็นปกติที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่จะเสียไม่ได้ในการสร้างความก้าวหน้า ความเป็นระเบียบของสังคม และเสรีภาพทางการเมือง มอสคาไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของมาร์กซ์ที่ว่าเศรษฐกิจเป็นตัวกำหนดสาเหตุแห่งความขัดแย้งแต่เพียงอย่างเดียว
แนวคิดโคเซอร์ ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ ความขัดแย้งอาจนำไปสู่ความกลมเกลียวหรือความแตกแยก โคเซอร์ชี้ให้เห็นว่าความขัดแย้งนำไปสู่ความกลมเกลียวและบูรณาการในหลายทางแนวคิด
แนวคิดของแคปโล ความขัดแย้งกระบวนการเบื้องต้นทางสังคม ไม่มีวิธีการใดที่จะเห็นได้ง่ายๆ แคปโลได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการรวมตัวกันของไตรภาคี ว่าได้มีแปดรูปดังนี้ จากรูปจะเห็นว่าแบบที่หนึ่งแต่ละฝ่ายเท่ากัน แบบที่สองถึงสี่ สองฝ่ายเท่ากัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้มแข็งกว่าหรืออ่อนแอกว่าสองฝ่ายนี้ แบบที่ห้าถึงแปดแต่ละฝ่ายไม่เท่ากัน ในบางแบบสองฝ่ายที่อ่อนแอกว่า เมื่อรวมตัวกันแล้วจะเข้มแข็งกว่าฝ่ายที่สาม ในบางแบบฝ่ายที่เข้มแข็งกว่าที่สุด ฝ่ายเดียวก็มีอำนาจมากกว่าอีกสองฝ่ายรวมตัวกัน ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเพิ่มความขัดแย้ง เมื่อมีคนขัดแย้งต่างฝ่ายต่างก็แสดงความปกปักต่อกัน ต่างฝ่ายต่างก็ทยอยห่างกัน ลดการสื่อสารระหว่างกัน ซึ่งจะทำให้ต่างฝ่ายห่างกันมากขึ้น ผลที่ตามมาไม่ไว้วางใจกัน
วอเชลและคูเปอร์ ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการเพิ่มหรือขยายความขัดแย้ง ดังนี้
การข่มขู่ สิ่งหนึ่งที่ส่งผลต่อการเพิ่มความขัดแย้งก็คือ อาการข่มขู่ คู่ขัดแย้งมักจะข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าฝ่ายตนเข้มแข็ง การข่มขู่เหล่านี้ทำให้อีกฝ่ายข่มขู่โต้ตอบกลับมา ทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างใหม่ ซึ่งเพิ่มเข้าไปในความขัดแย้ง
การรับรู้ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของความขัดแย้งก็คือ วิธีที่ผู้เกี่ยวข้องคิดและมองความขัดแย้งในเกือบทุกกรณีฝ่ายหนึ่งจะมองเห็นว่าคนอื่นเป็นผู้เริ่มต้นความขัดแย้ง เราทำอะไรด้วยความมีเหตุผล เขาทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลและมีแต่ความก้าวร้าว
ความไว้วางใจเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อระดับของการเกิดความขัดแย้ง ความไว้วางใจคนอื่นหมายความว่ามีความคาดหวัง คำพูดสัญญาการกระทำของคนอื่น จะเชื่อถือได้ถ้าหากทั้งสองฝ่ายขาดความไว้วางใจต่อกัน คนเรานั้นเมื่อไม่ไว้วางใจใครแล้ว ก็ยากที่จะเปลี่ยนความคิด เพราะความไม่ไว้วางใจจะนำไปสู่การรับรู้ว่าคนคนนั้นจะไม่ซื่อ จะหักหลังหรือข่มขู่
การสื่อสาร ความขัดแย้งทำให้ทั้งสองฝ่ายออกจากกันและลดการสื่อสารระหว่างกันลง ในหลายกรณี การไม่สื่อสารระหว่างกันทำให้ไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้
นักวิชาการของสถาบันอเล็กซานเดอร์ แฮมิลตัน เชื่อว่า ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการขายหรือเพิ่มความขัดแย้ง ดังนี้
อุปสรรคสำคัญในการสื่อสารได้แก่ ช่องทางของการสื่อสาร จากระดับบนลงมาระดับล่าง จากระดับล่างขึ้นไประดับบน อุปสรรคที่สำคัญยิ่งอีกอย่างหนึ่ง ก็คือ ความแตกต่างของค่านิยม ของทัศนคติระหว่างผู้ส่งและผู้รับข่าวสาร ซึ่งยากที่จะแก้ไข
องค์การที่มีหลายระดับ องค์การที่มีหลายระดับยังเป็นผลทำให้ตำแหน่งต่างๆ ก็แตกต่างกันออกไป คนในระดับล่างก็มองเห็นว่าคนในระดับบนสบายงานเบามีผลประโยชน์ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากคนต่างระดับกันก็จะขยายตัวขึ้น คนในระดับล่างจะรวมกลุ่มกันเพื่อต่อสู้กับคนในระดับบน
กฎที่ถูกบังคับให้ปฏิบัติ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวด แล้วคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ก็ไม่อยากทำงาน เพราะความคิดริเริ่มของตนอาจไม่ขัดแย้งกับกฎ ทำให้ตนอาจถูกลงโทษ ผู้บริหารบางคนเคร่งครัดกับกฎระเบียบ เอาระเบียบเป็นข้ออ้างเพื่อตนเองจะไม่ต้องทำ หรืออ้างระเบียบเพื่อมิให้คนอื่นทำ
ความต้องการการเห็นเอกฉันท์ หากบุคคลที่มีความร่วมมือกันทำงานและต้องการความเห็นเอกฉันท์ก่อนจะลงมือทำที่จะทำคงเริ่มต้นได้ยาก เพราะบุคคลต่างก็มีแนวคิดเป้าหมายและทักษะในการทำงานต่างกัน เมื่อเริ่มดำเนินงานไปแล้วมีความเห็นไม่ตรงกัน มีความขัดแย้งเกิดขึ้น การหาข้อยุติที่เป็นความเห็นเป็นเอกฉันท์ทุกคนเห็นด้วยนั้นคงจะเป็นไปได้ยาก
ความขัดแย้งเดิมที่ยังไม่ได้แก้ไข การที่ผู้บริหารละเลยเพิกเฉยไม่สนใจปัญหาที่เกิดขึ้นที่มีอยู่ หรือไม่ผลักไว้ก่อน โดยหวังว่าจะให้ปัญหานั้นลดด้วยตัวมันเอง เมื่อเวลาผ่านไป จะทำให้ปัญหาความขัดแย้งนั้นสะสม อาจก่อให้เกิดการความขัดแย้งใหม่อีกด้วย